อะ
มาแล้วลูก
อุ้ยเห็นไหมอ่ะทุกคน
ฮีโร่ฮีโร่
โอ้ นะ ห้องไฮไลท์นะครับ ทำโซนอย่างไม่เนียนแต่สีมือสีมือ <laughs> สีมือก็มาทุกคนเปิดพิมพ์ก็ยังไม่ถูกเลยทุกคน นี่นะครับทุกคนครับนี่ก็คือเด็กเกรียนที่มาด่าเรานะครับทุกคนครับขึ้นหน้าจอหน่อยอะนี่เลยนะครับโอ้โหอันนี้พี่ไนท์ นี่ดูครับสงสัยครับพี่ก็คิดไว้ว่านะครับมันอาจจะแบบชวนเพื่อนมาด่าไปก็สมัครอีเมลเฟซมาด่าเรานะครับทุกคน เอองงนะคนนี้คนแบบนี้ นี่มันเก่งแต่ปากนี่หว่าดูครับ เก่งแต่ปากนี่หว่าครับทุกคน ขำๆนะสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับเห็นคนดูว่าพี่ครับพี่มีแต่จัดสากครับอันนี้ของจริงเลยนะครับทุกคนนะไม่ใช่ของปลอมเลยเว้ยคนดูเดี๋ยวคนเล่าพี่ว่าพี่ครับเจอไหมพี่ชอบจัดสากจังอะไรอย่างนี้ ไปคนดูครับก็ให้กำลังใจ MUNGZER ด้วยนะคะอันนี้คือแบบแล้วก็คือที่จริงผมจะแอบคือที่จริงนะครับผมก็แบบว่าจะแอบตบนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าแบบว่าแอบตบเดี๋ยวคนดูก็หาว่าจัดสากอีกเดี๋ยวผมก็แบบพาเขามาตบกลาง stream เลยครับทุกคนครับ กลาง stream นะครับถ้าใครอยากดู stream ผมก็มาดูได้ที่เพจ MUNGZER นะครับไปดู YouTube มาเร็วมาเร็วทุกคนไหนไหน กี่ปีก็ไม่รู้นะครับทุกคน เฮ้ย ยืนรอด้วยครับทุกคนรถเมย์ด้วยนะครับทุกคนรถเมย์วะนี่อ่าน่ะรถเมย์ด้วยครับทุกคนโอ้โห ปากบอกตบหัวรถเมย์ก็มาไหนบ้ายิงหัววะ รถเมย์เหรอโอเคไม่รถเมย์แล้วเหรอ อืม พี่เล่นท่าห้องกับผมไหมครับไม่รู้ครับ ผมยาอะไรนี่ อะแต่ยืนรอหรอก็ตายไปสิครับคนดูอืม เม็ดเดียวพอ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งของคนดูนะครับทุกคน โอ้ตั้งเอโอยังไม่ผิวเลยตั้งเอโอยังไม่ติดเลยน้องจะมาด่าเขาทำไม ด่าด่ามา เฮ้ยนั่งในตั้งเอโอด้วยว่ะ เฮ้ยบิดซ้ายบิดขวาเหรอ ไปกันแล้วพี่เวครับทุกคนสุดสวยมีแฟนยังฮะยังยังไม่มีครับสุดหล่อยังไม่มีครับผมยังไม่มีครับ ทำเสียงแบบลัมโบ้ครับทุกคนทำเหมือนเป็นลัมโบ้อย่างเงี้ย มือกดแบนมันนะจ้าไอคนนี้เนี่ยถ้าใครดูตอนนี้อยู่มีคนสี่คนว่าไงเด็กปากดีเห็นปากแซบใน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  YouTube อ่ะฮะ อย่ายืนรอสิห้วยออกมาวิ่งดิห้วย ออกมาดิ วิ่งดิเอออย่าเดินไปด้วย วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยอย่าเดิน เออนั่นแหละ เอ้ามันยืนรอไงตรงนี้ อืมเอาไงไงทุกคนเด็ด <laughs> เอาว่า ไม่เป็นไรครับทุกคนครับ เขาอาจจะยืนรอบ้างนะเมื่อกี้มันใช้นิ้วเล่นหรือนิ้วตีเล่น <laughs> อะไรครับทุกคน ออกมาสิ ออกมา ตายวงก็นั่นน่ะเอาอยู่นี่ โอ้ยอัดตัวทำไม เอา อ๋อโหยเกือบแล้วครับทุกคนเฮ้ยทุกคนครับเมื่อกี้เมื่อกี้นะครับผมก็ สายเต็บหลบกระสุนสองเมตรนะครับทุกคนเกือบแล้ว เมื่อกี้ผมโดนเกือบโดนกดสองเมตรแล้วครับทุกคนเมื่อกี้เห็นไหม แล้วใครดูเมื่อกี้ <laughs> ตอนนี้นะครับผมก็ตบเด็กเกรียนกลาง stream นะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็จะเอาลงทั้ง TikTok YouTube แล้วก็เพจนะครับทุกคนลงสามช่องทางเลยเออ ใครบอกอยากให้มึงดังในทางที่ผิดล่ะ โอ้ยเห็นไหมอ่ะทุกคน โอ้อีหยังอ่ะทุกคนดูดิอัดตัวผมสองเม็ดเลยเห็นไหมครับทุกคนเออตายไปดิครับ ทุกคนครับจงเรียกผมว่าราชาหมูกรอบเออคือแบบเราก็แบบได้ราชามาแล้วนะครับทุกคนครับผมก็คิดชื่อราชานี้มานานแล้วนะครับทุกคนครับนั่นก็คือราชาหมูกรอบเป้ดู ฮ่า MUNGZER ขอเข้าโหมดราชาไอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวน้องเขาแพ้ยับไปทุกคนเข้าโหมดธรรมดาดีกว่าชิวๆเห็นไหม ถึงแม้เขาจะเกรียนนะครับผมก็ยังอ่อนให้เขานะเว้ยคนดู นะยังอ่อนให้เขาอยู่นะครับทุกคนขนาดผมยังไม่เอาจริงนะนี่ แอคหน่อยครับพี่แต่ว่าพี่ไม่ค่อยแอคนะครับทุกคนครับพี่แอคไม่ค่อยเป็นนะครับทุกคนนะครับ พี่ก็แบบว่าตบเด็กน้อยนะครับที่แบบมันก็แบบว่านะครับใครที่แบบปากดีในช่องยูทูบเบอร์คนอื่นนะครับทุกคนครับก็อย่าไปปากดีนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้ในคลิปพี่นะครับทุกคนอย่าไปหาปากดีกันนะครับใครที่แบบกำลังจะเป็นเด็กปากดีอ่ะอย่าเป็นนะครับทุกคนนะไม่ดีจบเกมนี้เล่นสี่สี่ได้ไหมครับได้ครับถ้าไม่มีใครเล่นหนึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งหนึ่งของคนดูนะพี่ก็หนึ่งหนึ่งกับคนดูทุกเสาร์อาทิตย์นะครับทุกคน
Okay.
เพราะว่าหนึ่งหนึ่งกับคนดูก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ล้วนๆเลยนะครับทุกคนครับ สี่สี่ก็เป็นวันเสาร์ถ้าถ้าสี่เป็นสี่ธรรมดาก็เป็นสี่เอ้ยจันทร์ถึงศุกร์ประมาณนี้แล้วก็สร้างห้องไฮไลท์ถ้ามีบัตรแต่คนนี้ก็มีบัตรอยู่นะแต่พี่ขอเก็บบัตรไว้ก่อนเยอะๆเอาไว้สร้างแบบรัวๆครับทุกคน ช่วงนี้พี่อาจจะไม่สร้าง ห้องไฮไลท์นะครับทุกคนครับ นะครับผม แอคหน่อยแล้วกัน เห็นไหมทุกคนมันมันก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นี่ว่าเออ ไออย่างวะ ปากดีเป็นงั้นแหละคนดูครับปากดีเป็นงั้นแหละครับทุกคนที่จริงอยากเล่นบัตรฟรีก็มาดู stream พี่บ่อยๆก็ได้นะครับทุกคนครับใครเล่นบัตรฟรีนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กปืนเกลียวหรือว่าเป็นเด็กปากดีแบบนี้ก็ได้ครับทุกคนแค่ทุกคนมาดู stream ที่เพจ MUNGZER นะครับทุกคนครับเออมาดูบ่อยๆก็ได้เล่นกับพี่แล้วครับทุกคน บางครั้งก็อาจจะแบบสร้างห้องฟรีกับคนดูนะครับทุกคนสร้างห้องแบบสร้างห้องไฮไลท์ทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้ครับทุกคน นะอ่าทุกครับผมจะโชว์โหมดราชาหมูกรอบให้ไอเด็กคนนี้มันดูนะครับทุกคนครับว่ามันจะตึงแค่ไหนครับทุกคนไปนี่สับหมู วิชาสับหมูกรอบ สับหมูกรอบ
Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah.
ตัวหรอ ตัวหรอแล้วไงอัดตัวแล้วไง
What am I doing? Did I do it right?
อัดตัวแล้วไงคนดู
Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah.
น่ามาอัดตัวนะครับทุกคนเห็นไหม
I can't think straight, need the light, I need to breathe.
พอแบบ ยิงไม่สู้นะครับอัดตัวนะครับทุกคนเห็นไหม ครับทุกคนดูดิ
Get me up and out of the sheets, onto my feet.
อืม
Another cup of coffee and me, that's what I need.
เปิดหมด ราชาไงเปิดหมดราชา
My eyes puffy, I can't see.
ราชาหมูกรอบจงเจริญ
I'm too tired to function, but too lost to sleep.
มาชา หมูกรอบจงเจริญทุกคน
Hey, I think I need to be on something medication. I think I need to figure out the segregation.
เออราชาหมูกรอบครับทุกคนครับเห็นไหมเราเพิ่งตั้งชื่อนี้แค่วันเดียวนะครับทุกคนเราก็ได้ใช้ชื่อนี้แล้วนะครับทุกคนราชาหมู กรอบ
I think I needed just a better education to understand a world that's so complicated.
ราชาหมูกรอบไว้คนดู เปิดโหมดราชาหมู กรอบ
Intoxicated, every night faded, just so I can sleep thinking that it's hated.
เออเอ้า อัดตัวทุกคน ราชาหมูกรอบเป็นไงล่ะคนดูแอคหน่อยแอคหน่อย
I feel hated.
นี่เออบอกแล้วนะครับว่าอย่าปากดีต่อสตรีมเมอร์หรือว่ายูทูบเบอร์นะครับทุกคนเดี๋ยวโดนยบโดนโดนตับตบตับยบตบยับอย่างนี้นะครับทุกคน <laughs> ตายไปสิ ก็อย่าว่าเลยครับทุกคนครับอันนี้มันมาอะไรเนี่ย
<laughs> No, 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 no. <laughs>
รอวันที่โดนแบนนะครับ <laughs> ขอให้มันโดนแบนนะครับทุกคนสาธุนะจ๊ะ ขอให้โดนแบนนะจ๊ะขอให้เจอสิ่งไม่ดีนะจ๊ะไม่โดนเอสนะครับทุกคนแบบนี้ไม่ดีนะครับทุกคน สาธุ
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply left be. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so. When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be.
What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you.